คุณผู้ชมคะตอนนี้เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานต่างๆก็รณรงค์ให้ประชาชนนะคะไปรับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลตราดเองค่ะได้มีการจัดหน่วยฉีดวัคซีนเชิงรุกนะคะให้กับข้าราชการครูโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนค่ะ นายจรัญสืบสอนหัวหน้ากลุ่มงานสุขศึกษาและหัวหน้าควบคุมโรคและระบาดวิทยาโรงพยาบาลตราดพร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดจัดหน่วยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เชิงรุกให้บริการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยารวมทั้งประชาชนนะคะที่โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาให้ได้รับการฉีดวัคซีนทุกเข็มนะคะทั้งเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 และเข็ม 4 ซึ่งก็จะเป็นวัคซีนไฟเซอร์เพื่อลดอัตราการป่วยหนักหากว่ามีการติดเชื้อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ในปีการศึกษา 2566 ทางนี้โรงพยาบาลตราดค่ะยังคงให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะที่โรงพยาบาลตราดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 15 น.ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองโรงพยาบาลตราดสาขาวัดไผ่ล้อมในทุกวันศุกร์ระหว่าง 8:30 น.ถึง 15 น.รวมทั้งการจัดหน่วยฉีดวัคซีนเชิงรุกในพื้นที่ต่างๆ 1-3 ครั้งต่อสัปดาห์